ค่ะอยู่กับเรานะคะ K Model.K มาดูคนเติมเพิ่มเติมที่น่ารักวันนี้นะคะแล้วก็มาอยู่กับ map ของพี่เอกกี้นะคะ นั่นก็คือ map สุสาน hero นะคะ ก็เพิ่งโหลดมาสดๆร้อนๆนะคะ แล้วก็ไม่เคย เห็นใครเล่นด้วยนะคะโอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เรามาอ่านก่อนนะคะ ชาวบ้านทุกคนฝากความหวังไว้ที่คุณกติกาการเล่น1หากระดูกของชาวบ้านทั้ง5คนให้เจอ เดินตามทางระวังจะหลงเปิด monster ด้วยโอเค monster แค่นี้พอกลัวค่ะ นี่แต่พี่เอกกี้เขาบอกว่าให้เปิดสุดนะไม่เอาอะ ต้องทำลาย spawn ซอมบี้เพื่อไม่ให้ ไปทำลายชาวบ้าน ต้องไปช่วยชาวบ้านที่ถูกขังไว้ในถ้ำสู้ๆ มีเพชรด้วย YouTube เอกกี้ เกมเมอร์กดติดตามด้วยนะคะ อุ้ยเอ้า โอ้ยเสียงเมื่อกี้ คือไม่สบาย คือไม่ใช่คือเจ็บคอนะ เอาของไปกอบกู้โลกทุกอันสำคัญ ใช่เอา โอ้โห โอเคนะ สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับสู่แมป สุสาน โอเคเขาบอกให้เดิน พี่เขาบอกให้เดินตามทางด้วยนะพี่บอก เดินไปตามพวกทอดอะ เดี๋ยวใส่ชุดเกราะก่อนนะคะ กลับมาที่เดิม ไปทางไหนกันแน่เนี่ย นั่นน่ะ เออ อุ้ยนี่กล่อง ต้องหากี่อันนะ 5ใช่ไหม โอ้ยตาย ไม่มีอะไรใช่ไหม หิวยัง แวะซื้อแวะอะไรอ่ะ นั่นเนี่ยขอเปิด ความสว่างนะคะ เพื่อจะได้เห็นเต็มเต็ม นี่นะคะยังไม่หิวหรอกหิวแล้วหิวแล้ว อุ้ยตาย อยากให้ เล่น map อะไรแล้วว่าและใครอยากมาเล่น map ด้วยนะคะ ก็ เมนไว้ได้นะคะ ถ้าอยากมาเล่น map เนี้ยเราจะเปิดทาง Multiplayer for Minecraft นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะให้รหัส ก็คือเดี๋ยวเราจะเปิดเป็นรหัสนะคะ ตอนนี้ที่กลัวที่สุดคือหลงนะคะ กลัวหลง กลัว creeper กลัวพวก monster โอ้ยยุง โอ้ยนี่ไง เสียงอะไร สองอันเท่านั้น นะหลุมสุดท้ายไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่สี่หลุมพอนะ แสดงว่าหลงไปสามหลุมแล้ว หรือหาไม่เจอไม่รู้เหมือนกัน นะ ไปทางไหนต่อ ทางนี้ หาสปาให้เจอและทำลายมัน น่ากลัวจัง โอ้ย แตก อีกนิด เฮ้ย เฮ้ พวกเขาออกมาแล้วสิ มาสิ ดีใจ ไม่เห็นจะมี spawn อะไรเลย ไม่เห็นมี spawn ลุยกดแล้วรีบหนี ระเบิดแล้วขึ้นไปข้างบนให้ได้ โอ้ โอ้ยตายแล้ว กด คุณเก่งมาก ขอบคุณที่ร่วมเล่น map ผม คุณคือฮีโร่ของชาวบ้านเป็นไงล่ะ เป็นไง ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ แค่นี้แหละค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อยากสอนโหลด map อยากให้สอนทำอะไรก็บอกนะคะ บ๊ายบาย โอ้ดูสภาพข้างล่างสิ